ช่อง 3 เปิดโผละครใหม่ๆออกมาอีกเรื่องแล้วนะคะ กับละครเรื่องมือปราบมหาอูฐที่ได้นักแสดงฝีมือดีของช่องอย่างเกรทวรินทร์ประกบคู่กับน้ำตาลพิจักขณาร่วมด้วยหนุ่มเต้ยพงศกรและแพรพิชชาภา ซึ่งมีการซุ่มถ่ายภาพฟิตติ้งกันไปแล้วนะคะ ซึ่งจากภาพบอกเลยว่าน่าดูมากๆนะคะ หลังจากนี้เราก็มาติดตามชมกันว่าจะมีภาพเบื้องหลังอะไรหลุดมาให้เราแฟนๆได้ดู และก็มาดูตอนที่เขาออกอากาศกันนะคะ ว่าละครเรื่องนี้จะน่าดูมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เท่าที่เห็นจากภาพนะคะ บอกเลยว่าน่าดูอย่างแน่นอนแฟนๆห้ามพลาดกันนะคะ